สวัสดีเมนูยามค่ำคืน
ครับ
ต้องซดน้ำร้อนๆเนาะวันนี้ครัวคุณเอี้ยงได้ปลาช่อนตัวใหญ่มาเจ้า
ครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆ
สองโลก็หา
ครับ
โลเกิงเนี่ยโลป่ายเนี่ย
ไปซื้อที่ตลาดแม่มาลัย
ตลาดแม่มาลัยลุงพูแนะนำไปว่าที่ห้างมีของสดๆ
โอ้ ครับ
ผักเยอะๆเนาะ ว้าวว้าว
ว้าวว้าว ครับ
เนื้อก็มีสดๆแต่เราชอบปลาเนาะ
อืม
เลยซื้อปลาหลิมมาแกงส้มแป๊ะซะคือไอเปียแล้วก็ลุงพูนกินนะเจ้าเอใส่ฮาตัวเอง
อ่า ปลาหลิมหรือว่าปลาช่อน
แมน
ครับ
จะทอดกรอบๆแล้วก็ทำแกงส้มให้กินนะเจ้าคนเมืองเยอะแกงส้มนะ
โอ้โห ครับ
นี่บังก่อนมาบังแล้วก็ทอดกรอบๆไม่ใช่ไม่รู้บังบัง
บังก่อนนะ เอาไส้เอาขี้อะไรออกแล้วเนาะ
ออกเรียบร้อย
ออกเรียบร้อยแล้ว อ่ะ อ๋อ บังแบบนี้เลยนะ
บังแบบนี้เลยมันืจะปุ
อ ม ครับ
ละมาละ
แปะซะปลาช่อนนะครับเนาะ
สมุน
ครับ อือหือ
มีดลุงพูนี่ปะโถ
คมขนาด
คมไม่คมบอด
แสดงว่าบอกกลัวเมีย
<laughs> อ๋อ
เร็ว
ฮะ
อ่ะลุงพูนอยู่หลังหลังกล้องแล้วล่ะ
ลุงพูน
ครับ
ครับ
เปิดแก๊สโถกน้ำมันแล้วก็โดใจละจบจะเข้าสม
<laughs>
ได้ครับได้ครับจัดไป
อ่ะทักทายลุงพูนหน่อย
สวัสดีเจ้
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับลุงพูน Channel เซาะกิน
า
สวัสดีครับ
เซาะแอลเบา
ฮะ
ฮอกะ
<laughs> เป็นไอ้หนุ่มมัดเมาแล้วกันนี่
ฮอกะหมูไอ้เบียร์อย่างว่าผมกินกับหมูเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
<laughs> สู้หน้าแดงขนาดผิดปกตินะแบบนี้นะ
มันฮ้อนครับอากาศมันแรงๆมันเย็นมัน
อะไร
อ๋อ
เย็นแบบมันฮ้อนครับเนี่ย
ตะวันตะวันกลับแก้วหรอ
ตะวันสาดมาครับผมแม่นครับแม่นแม่น <laughs> หน้าแดงพี่แดงกะ
<laughs> หน้าแดงผิดปกติเนาะ เออ
แดง
แดงนะเก็บอากาศได้ดีขนาด
แดงก็ดำ
เฮ้ย ครับ เดี๋ยวขออนุญาตลุงพูน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์นี่กับเนาะ
แผนกทอด
ได้เลยครับลุงพูน
ครับ ครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับลุงพูน
จัดไปครับผม
ครับอ่ะ เดี๋ยวคุณมาทำอาหารต่อครับ โอ้โห ปลาช่อนหรือว่าปลาหลิมคนเมืองเราครับ บ้างเสร็จเรียบร้อยคือ
นี่เวลาทอดมันจะ
มีอะไรมั่ง ครับ
สวยงาม
ครับ
แกงส้มนะเจ้าหลักๆก็จะเป็นกระชายนะที่ขาดมาได้เนาะแล้วก็จะมีหอมแดงพริกแดงๆเลยค่ะแล้วก็มีเกลือ รสดีชูรสแค่นี้แหละ
ครับ
ตำ ปลาทู
อ่าเนื้อปลาทูมันนะครับนะไม่ใช่ปลาทูเค็มนะครับ
ค่ะจะทำ จะทำฮื้อแกงน้ำแกงนัวเข้มข้น
อ๋อ ครับ
นี่ต้องถอด
กะปิน้ำปลา
ครับ
ต้องถอดนี่นะ
เจ้าทอดกรอบๆเลยค่ะใส่หมดเลย
เอาใส่เครื่องทอดบอกทอดส่งนี่สีงามสวยสีสันสุด
อ๋อ
ใส่ยังก็เครื่องทอด
ยอดครับผม
คือฮะ
เครื่องทอด
ไร้น้ำมันกะ
บะไลครับน้ำมันเนี่ย
อ๋อ นะ แหม อ่ะ ต่อครับอะไรครับ
มะขามเปียก
มะขามเปียก
แค่นี้แหละ
แล้วนี่อะไรครับ เป็นเครื่อง
อันนี้คือผัก
ผักต่างๆ มีถั่วฝักยาว แครอท
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวครับ
ที่สำคัญถ้ามีอันอย่างก็ผักกระเฉดน้องพูเนาะ
ครับ
แล้วก็อ่าดอกอย่างก็ดอกแคอะ
อ๋อ ครับ ขาดไม่ได้เลยนะ
ที่ขาวๆอ่ะมันหนีซอกซอกหาละ
ผมไปจะพิษจักเนาะ
อ๋อ
มาเข้าเฟรมครัวคุณนกยังหันหน่อยแล้ว
ตามก่อน มาเลยเบารอมา
ได้เลยครับลุงพูนครับ ลุงพูน Channel ซอกกินซอกแอลแถวบ้านนี่ก่อนเนาะ
ตามพริกแกง
ครับ
อ่ะอะไรครับ ใส่พริกใส่ไอ้หอมแดง
แซ่บๆหน่อย
กระชายครับ อืม
เกลือเข้าไปก่อนแล้วกัน
ครับ
โครก
โขลกเลยนะครับ
โคก
เป็นได้ห้องครับโคกสะใจดีกว่าครับ
แม่นโม่งใหญ่ทั่ว
<laughs> ครับ
องค์ขอลงควายนอน
แปลให้หน่อยครับครัวคุณเบียร์แปลให้หน่อยครับ
ฮะ
อ่าหลุมมันลึกนิดนึง <laughs> แหมนะครับ
องค์ขอลง มันมีทางที่มันจะสะเด็นออกมา
ครับ
ครับ
สะเด็นครับลองไปเที่ยวลองหอมแดงใส่เลย
อ๋อ
ตามให้ละเอียดเลยจ้า
ครับ
อืมมันที่ไหนมดกวนเลยเนาะ
เจ้า
ลุงพลรับผิดชอบในการทอดให้เรานะครับ ทอดปลาช่อนนะครับนะครับ
ตอนนี้กำลังหยาดน้ำอยู่ครับไม่ใช่กัน
เฮ้ยไม่ใช่แหม <laughs> ยัง
นะหมด
พอแล้ว <laughs> ครับ
เนี่ยช่องครัวคุณนกเอี้ยงนี่เริ่มไปเลยแล้วครับ
อ๋อ
ม่วนดีม่วนดี
ครับ คลิป คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะ
ใช่
เป็นฉลอง หกหมื่นซับเวอร์ชันสอง
เวอร์ชันสองนะ
อันนี้คือตัวเต็มแล้วเนาะ
ครับ อ่ะ
เจ้าคือลองไฟไหมครับ
อ๋อ เกิงเกิงครับ แบ่งกัน ห้าสิบห้าสิบ <laughs> มาลองไฟแล้วกินจริงๆนี่แหละเอาจริงๆละครับ
ไม่ใช่ลองไฟด้วยเนาะ กินจริงๆด้วยเนาะ
เอาจริงๆละครับ นะ
เผื่อวันหลังจะได้ลองไฟกับเพื่อนพ้อง
อ๋อ ครับ
ใส่กะปิเข้าไปนิดนึ
อ่ะกะปิมันไปเลย
ง โอ้ยเยอะไป
ครับ
ทอดปลา
ก็เอาปลาใส่
ปลาทูมัน
ตำโขลกรวมกัน
ครับ
นัวๆเลย
ครับ อืม ต้องตำละเอียดไหมครับ
คือเพื่อนเอาปัดปูใส่อย่างครับ
อ่ะ
คือน้ำมันข้นเจ้าลุงพูน
อ๋อ
เด็ดนะเด็ดนะ
อ๋อบ่เคยใส่สักเตือครับ
สูตรจาก Google อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไหม
<laughs> แน่
ใครว่าเกิด YouTube บ่อยากให้
เฮ้ย
ใช่ครับ
<laughs> นะครับ
เฮ้ยบ่ใจบ่ใจเพจไปย่ะ
อ๋อ
เอา
เฮ้ย
นะ ไปเรื่อยๆละ
ลามไปละ TikTok อ่ะ
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย แหม แต่ละคน
ก็ขอบคุณสื่อตรงนี้เนาะทำให้เราทำอาหารเก่งขึ้นเนาะลุงพูนเนาะ
ครับ ครับแม่นครับจากที่คนเนี่ยกินมันลำก็ซ้ำมันลำไปแล้วก็ครับผม
ครับ ล้ำก้า
ได้
ใช่ <laughs> ไง
ล้ำกว่าเดิม
อ๋อครับ
ล้ำบ่ล้ำก็ต้องบอกพระล้ำเพราะ
ทำ
ทำเ
ทำเอง
เอง
อง
ไงสโลแกนครัวคุณเอี้ยง
อันนี้ทำสองคนเลยเนี่ย
เฮ้ย นะ
พิสูจน์ละพิสโลแกนละ
สุดนี่สโลแกนแล้วเนาะ
ครับ
เริ่มไปไปเลยแล้ว
<laughs> ตำอันนี้ละเอียดหรือเปล่าครับครัวคุณเอี้ยงครับ
เจ้าและตามละเอียดเลย
อ๋อละเอียดเลยเนาะ อ่ะทำอะไรต่อครับคุณลุงพูนครับ
เอาเกลือใส่ครับ
เอาเกลือใส่น้ำมัน
คุณลุงพู
อันนี้ใส่เพื่ออะไรครับลุงพูนครับ
อืม
เดี๋ยวปลามันจะไปได้มันจะลอยขึ้นมาครับ
หา
อ๋อ ปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ
ตั้งฟุ้นกับลดเกลือลงหน่อยนะครับ
อ๋อ
มีเกมตอนนี้แล้วนะ
ครับ
ใส่ไปน้อยเดียวบ่ได้
ใส่ไปนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มพริกสีแดงเข้าไปหน่อยเจ้าเพิ่มสีสัน
เพิ่มพริกเข้าไป
แม่นเพิ่มสีสันหน่อย
ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เราหกหมื่นซับไฟลุก
ครับ
นี่อย่างจะมาเล่นอย่างกันเนี่ย
<laughs>
อื้อหือ
มีน้ำมะขามเปียกใส่น้ำร้อน
จะได้แบบติดกระทะ
ไปแล้วครับ โอ้ โว้โว้โว้
เฟรมบอกเฟรมบอก
เอาไม่เฟรมแล้วพอแล้ว ทอดก่อนหอมอ่ะ อือหือลุงพูน
ครับ
หน้าตาดูดีมากเลยครับ
หน้าตาคนทอดนะครับ
หน้าตาอ่าปลาครับ <laughs> ยังรอคนคนทำรอด้วยแหมครับ
หาขวางดีอ่ะ อุตส่าห์รอลูกลิงหน้าไหวมาเนี่ย
โอ้โหอ่ะทอดกันเรื่อยๆครับ
อืมปูแล้ว
ครับ
ห้ามฮักกงหนองพูน
ฮะ
ครับ
ห้ามป่าฮักกงเนอะ
เป็นอย่างพัดตัดนี่กันนั่นเนี่ย
เอ้ยยัง ครับ อ่ะตัวเองคนนี้ก็ตำเรื่อยๆละเอียดเลยนะครับ
ต้องให้ละเอียดละเอียด
เนี่ย ถามแล้วครับเวลาถ้าใส่เกลือเข้าไปอ่ะปลามันสามารถหมุนได้อย่างนี้เลยมันไม่ติด
ถ้าตัวเวิร์นเนาะ
อ๋อมันไม่ติดกระทะนั่นเอง
อ่าใช่แล้ว
ครับนี่สูตรของลุงพูนนะครับ
ข้อดีของการใช้เกียร์
นะเกลือ
ของเกลือเหรอครับ
<laughs> ลุงพูน
ทำไมถึงเมียงได้เมียงว่าแบบนี้
เมืองเมืองอะไรนะลุงพูนนะเบียร์ทิพย์ตามไม่ค่อยทันเลย
เกียร์
เกียร์
เกลือนะครับ อ่ะฝั่งนู้นอุ้ยเปียกก็มาอ่า
จุดไหน
จุดไฟไอจุดไอยากันยุงให้เรานะครับ
ไม่ใช่ไฟหน่อยเขาเนี่ย
<laughs>
แล้วก็ปรุงรสด้วยรสดีชูรส
ครับ
ง่ายๆเลย
รสดีชูรสเข้าไปนะเพิ่มรสชาติ
แม่น
อืม
แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดนึง
ครับ
กี่ลืมบอกไปเจ้า
มีน้ำตาลปี๊บด้วยนะครับนะ
ค่ะเพิ่มความกลมกล่อม
ครับ ครับ อืม
ส้มแปะซะของเรา นัวๆเลย
เจ้า ยังแม่ยังได้บอกว่ากินนะ
อันนี้คือพอสุกเสร็จแล้วก็ใส่ปลา
เอาผักใส่
ไม่ได้แม่นะ
ใส่ผักใส่ปลา
เราไปราดในป่า
โอ้โห ครับ ไปกินด้วยกันเนาะ
เจ้า
ใส่ได้ไหมครับ
โอ้ยใส่
<laughs> แครอท
ถั่วฝักยาวแครอทเจ้า
ครับ
ผักเยอะๆเนาะ เอาน้ำซุปเก็บไว้รับประทาน
ครับ
ตบท้ายด้วยอะไรอย่างก็น้ำมะขามเปียกเจ้า
อืม
ใส่ผักสุกยากไปก่อน
อืม ครับ
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวผักสุกง่ายนะใส่ทีหลังครับ
แม่ เจ้า ผักเป็นผักโอ้โห
อืม
แกงส้มแปะซะ ฝากความหวังให้ลุงพูนพูดไปทอดปลาพูด
ครับ ครับ
ผักแล้วแต่ชอบเนาะจะใส่อย่างก็ได้จ้าไปที่
โอ้แต่น้ำเข้มข้นมากเลยอ่ะ
แม่นตบท้ายด้วย
ต้องอร่อยแน่นอน มะขามเปียก
มะขามเปียกเปรี้ยวๆนิดๆ
ครับ นะ
ต้องชิมก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไป เรียบร้อยแล้วเจ้า
ว้าวว้าวเดี๋ยว
เตรียมไปราดในตัวปลาเลย
ราดกับปลาช่อนที่ให้ลุงพูนไปทอดให้เนาะครับ
ค่ะ <laughs> กดดันลุงพูน
<laughs>
อืมกรอบ
อื้อหื
โอ้โหได้แล้วจ้าน้องเหมียวระวังมือ
อ ครับลองนะครับ
โอ้โหเหลือง
เหลืองๆเลยปลาช่อนของเราครับ น้องเหมียวคนงามมาแล้วจ้าครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ลูกมือ
ครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนนะมันก็น่า
ครับ
เออ
จ้า
โอ้โห ไม่รู้จะไปที่ไหนก็มาที่บ้านลุงพูเนาะครบทุก
หน้าบ้าน บ้าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างเลยจ้าครับเดี๋ยวไปกินด้วยกันครับน้องเหมียว
ไปวันนี้อิ่มท้อง
<laughs> จ้า
เอาไป
ครับ
ใส่น้ำในกำ
ครับ อื้อหือปลาของเราครับเหลืองๆเลยครับครัวเอี้ยง
พ่อลุงพูนแบบผิดหวัง
ครับ
ทอดเหลืองมาก
เดี๋ยวจะให้ลุงพูนแล้วก็น้องเหมียวสายฮางเรามาชิมเนาะ
แมน
ครับ
รสชาติอันนี้ใส่
น้ำเดือดๆครับ
ราดแบบนี้เลย
ราด ตัวปลาครับ ยามค่ำคืนในวันนี้
ฟังเสียงฟังเสียง ขอโทษ อือหือ
สุดๆสุดๆ ครัวเองจัดเต็มครับ
เจ้า
หลังจากที่
ใส่ผักเยอะ
ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะรอบนี้
ๆทำอาหารเต็มๆเลยนะฝากดูกันตัว
ปล่อยต่อเนื่องเลยครับ
เจ้า
ฝากดูกันเยอะๆนะครับ มัวแต่ไปอยู่ช่องเบทิปเยอะไปหน่อยครับ
แม่นทำงานค่ะ
<laughs>
ทำงานหลายที่
ครับ
ว้าวว้าว
ว้าวว้า วกินด้วยกันครับ
กินด้วยกันเจ้า มาเลยเจ้า
ว้าวว้าวว้าวสวัสดีลุงพูนน้องเหมียวสายฮาแล้วก็
ชิมชิม คุณเปีย
หัวงมนะ
อุ้ยเปียะนะครับ <laughs>
อย่างใดนะไปกินอย่างมาน่ะ
โอ้ยเบียวอย่างว่าผมกินวะ
ครับ ลุงพูน <laughs> ตะวันกาบแก้วครับอ่ะ
เจ้ามามาชิม
อ่ะชิมชิมชิมหน่อย
โอ้แปะสะ
ปลาช่อนแป๊ะซะเออลุงเปียนี่ลุงเปียว่ะอุ้ยเปีย
ครับ
เบอร์ละ
อุเปียยังมาเคยกินนะคะแบบเนี้ย
เออต้องชิมต้องชิม
ครับ
อืม
อย่าไปว่าลุงพูนก็ยังไม่เคยกินเลย
ฮะ
ครับ
สูตรใส่ปลาทูเนี่ย
อ่ะชิมหน่อยชิมหน่อยครับ
อ๋อใส่ปลาทูด้วยเหรอ
เจ้า
โอ
น้ำซุปใส่ปลาทู
้
มีตึงทะเลมีตึง
ครับ
น้ำจืด
นั่งมันก่อนเนาะ
ครับ
อ่ะลุงพูนอะไรครับลุงพูนครับ
วันนี้ผมขออนุญาตนั่งใกล้แม่ควานเก้าหน่อยนะครับไอ้เปีย
ได้เลยครับลุงพูนแบบเป็นไงครับโอ้โหจัดไปครับ
เออเป็นยังเนาะ
เดี๋ยว แต่อีหน่อยแต่อีหน่อย
เป็นไงครับ
อ่าตำราจะได้ขลายเข้าใส่ในกระป๋องหน่อย
อ๋อ
<laughs> ครับ
อืมจะได้มันมีหม้อไฟเนาะ
ครับ
ครับ
ความจริงอ่ะตั้งในหม้อไฟอ่ะ
ได้เลยครับ
อร่อย
ได้นะครับเอาก่อน
อืม
มีนะครับ
บอกดิ
เอาหม้อดินก็ได้นะหม้อไม่หนักอ่ะ
<laughs> ครับอ่ะกิน
ผักอร่อย
หอมไม่น่า
ไปเรื่อยๆครับ
อร่อยห้อง
พักขนงอ่ะ
ก็ว่าจะเอาเสือบ่มโค
น่า <laughs> มีหลายสูตรเลยเนาะครับ
มีไหม อืม
อืม อ่ะสอบถามน้องเหมียวอ้ยเปียบไปเลยพ่อครับ
อืมุ อร่อย
อร่อยอ่ะ
โอ้โห
หอมกลิ่นกระชายครับ
อืม
ครับ
อืมกระชายหรือว่าหัวละแอนนะครับ
อืม อือหือ
หัวละแอนภาษาเมืองเหรอ
หัวละแอนหรือว่ากระชายนะครับ
นะ
ปิ้นเปิดครับ
<laughs> ปีนเปิด
ตัวเองจะมีกระป่านะคะ
ครับ
อืม
น้ำมันเครื่อง
น้ำซุปมันร้าย
เครื่องมันเนี่ยอร่อย
อ๋อ
อร่อยนะอืม
ขนาดละ
เดี๋ยวรอเข้าซุกแล้วกินก็ครับสวยเนาะครับ
ค่ะ
เข้าซุปเถอะกะ
สุกแล้ว
อ๋อ
อันนี้ชิมก่อน
แหม
ชิมชิมเป็นพิธี
ชิมชิมให้เพื่อนรับชม ชิมเป็นพิธี
อันนี้ออเดอร์ไปว่ะ
เอาเด้อ
ถ้ามันหมดตัวก็คือหมดละแล้วเข้าก็ทีหลัง
ครับ ครับ
แม่น
<laughs> ครับ
คลิปตะกี้มาได้มาร่วมฉลองกับอันอย่างก็เมนูมาลาสักคำ
ครับ
เนาะ
อืม
ซี่โครงมาลาครับ
ซี่โครงมาลาคลิปที่แล้วนะคะวันนี้คลิปนี้ก็มีสายฮากับลุงพูนมานะ
ครับ
ร่วมฉลองกันเรา
ครับ
แต่เจ้าลองไฟครับ
ครับ
ฮะ
อันนี้ตัวเต็มละ ว่า
<laughs> ครับ
น้ำมันร้าย
แต่มันหอมปลาทูเนาะ
น้ำลายน้ำลายครับ
อืม
อืม เดี๋ยวเอาข้าวสวยมากิน
อร่อยไหมเรา
อืมปลาช่อนอร่อย
ด้วยกันเนาะหลังหลังกล้องนะครับ
จริงๆเมนูนี้มันเหมือนมันเหมือนที่กับข้าวนะครับไอ้เบียร์
อ๋อ มากินแก้มๆมันก่อน
อืม
ครับมันกิน
อืม
หืม มันกินกับหยัง
กับข้าวสวยอ่ะอร่อยขนาดเลย
อื
อืม
อ๋
คุณ
ม
อ ครับครับ
กับเนี้ยเสือสาวเออเสือสวย
ไม่ใช่ <laughs> ข้าวสวย แหมลุงพูน ครับ
เจ้า
รู้สึกว่าเมื่อค่ำนี่ลิ้นจะวันกัน
ปันกันทุกวันทุก
<laughs>
ก็ต้องสุมาอภัยด้วยนะครับ
วันเนาะ
ครับ
มันมันค่ำแล้วเมินๆปะหัน
เจ้า
เอาเลยเปียก
เตื้องเนาะ
ครับ
มาใส่เต็มตีเป๊ะไปแล้วเด้อจะไปแล้วค่ะ
อ่ะ
จะไปแล้วกัน
จะไปละจะไปละครับอ่ะ
ไปกินต่อก่อน
ครับ
ต้องไปเห็นเตื้อ
เฮ้ยไม่จะกินต่อ กินป่าต่อนะเจ้าวันนี้ก็ขอบคุณสายฮา
ครับ
ครับ
อุ้ยเปียนะเจ้าขอบคุณเจ้านาคมาแอลบ้าน
ครับ
แล้วก็ขอบคุณลุงพูนเจ้าสุดหล่อ
ขอบคุณครับ
ครับ
ของเรานะ
ครับ
หล่อลงลิงครับผม
วันนี้ก็นะ ช่องลุงพูน
<laughs>
Channel นะคะไปติดตามกันเยอะให้ได้แสน sub บ่อยๆเนอะ
ครับ
อ่า
อยากให้ถึงแสนเร็วๆ
จ้าตุเจ้ากดไลค์กั
คร บ
ลักแอวเนาะ
ดแชร์ด้วยเนอะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะเพราะ
เอาละเอาละเอาละ
เจ้าลักกินลักแอล
ว่าเราจะมาเจอกันเรื่อย
ครับ
เจ้าวันนี้ก็ไปละไปละค่ะ
ไปแล้วกันนี่
ไปกินละ
ๆ ครับสวัสดีครับ
ชอบนี่เดี๋ยวมาไปเว้ยได้เว้ย
ไป
<laughs> ง่ายก็
ง่ายกะมากินต่อ
ครับ อ่ะเราเจอกันคลิปหน้า
อร่อย ไป
ลำลำลำ
พี่เอาเลย
ครับ
อืมปลาช่อน